สวัสดีครับ พบกับผมช่องอยากรู้ดูไม่นานนะครับ เพาะมะละกอต่อครับ เราใช้เวลาในการเตรียมพวกนี้นะครับ แล้วเมล็ดตีไป 7-8 วัน แต่ทำจริงๆก็ไม่กี่นาทีนะครับ แล้วก็เตรียมดินผสมดินก็ อ้าว จะทำช่วยหรือไงโรบอกโรบอก ศัตรูที่สำคัญของพืชไม่ใช่แมลงนะครับ หมากับเด็กนะครับ อันนั้นนอกประเด็น เราทำไปไม่นานครับ เดี๋ยวเราจะได้ผลผลิตเองครับ เมล็ดละบาท 2 บาท ถ้า 3 บาทด้วยซ้ำถ้าซื้อเขาถ้าเราเก็บเมล็ดพันธุ์เองเราก็ประหยัดนะครับ อันนี้ก็104หลุม104หลุม ลบออก2เพราะ2ถาดนี้มันรั่วทำอย่างนี้ครับ เวลาใส่เข้าไปปลูกเข้าไปในถุง3 คูณ 7นี้แล้วก็มูลค่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ การทำเกษตรถ้าเพาะต้นเมล็ดพันธุ์ขายหรือขายดินได้นั่นแหละครับ คุณถึงจะประสบความสำเร็จขั้นเพิ่มขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ แต่พวกนี้ก็ช่วยซะเหลือเกิน ยังไงก็ดูคลิปเก่าๆของผมไปนะครับ ในส่วนที่วิธีการเพาะวิธีหลายๆอย่างนะครับ ค่อยๆทำไปครับ ไปแล้วครับ ไม่ใช่ตัวช่วยนะครับ ตัวมันนอกประเด็น เอาเป็นว่าเราทำไม่เท่าไหร่นะครับ เวลาที่ทำงานเนี่ยไม่เท่าไหร่ มันขึ้นอยู่กับการวางแผนแล้วก็การเตรียมการนะครับ ทุกอย่างนะครับ การวางแผน ถ้าเราวางแผนดี10 นาทีก็ประหยัดเวลาเป็นหลายเท่านะครับ ในการทำอะไรนะครับทำอะไรก็ตามนะครับ แทบทุกเรื่องครับ ต้องวางแผนก่อนครับ ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้อาจจะเหมือนไร้สาระแต่บางครั้งก็มีสาระนะครับ พุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษา ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมที่เสียเวลารับชม 2-3 นาทีนะครับ 2 นาทีกว่าๆครับ ขอบคุณครับ